ค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาที่ศูนย์เยาวชนราชบุรีนะคะนี่ก็คือผู้ฝึกซ้อมนะคะ ความเซอร์ไพรส์ก็คือมีน้องคนหนึ่งที่ หูไม่ได้ยิน ปากก็พูดไม่ได้ แต่ฝึกซ้อมแล้วได้รางวัลมาด้วย วันนี้อยากจะให้น้องอะ บอกความรู้สึกครูขาถามน้องเลยค่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นน้องก็บอกว่าก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการของศูนย์ฝึกนะครับ แล้วก็ท่านผอ.ด้วยนะครับ คือขอบคุณที่ให้เขาได้มีโอกาสมาร่วมในทีมมวยครับ ก็ ครูทุกๆคนเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ ที่ ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็เปิดโอกาสให้เขา มาทำกิจกรรมมวย แล้วเขาก็รู้สึกดีอบอุ่นมาก แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนได้ช่วยเขาในการฝึกซ้อม แล้วเขาก็รู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นครับ แล้วเวลาเขาฝึกซ้อมเนี่ยเขาก็จะใช้ในการ มองเพื่อนนะครับ แล้วก็ตามเพื่อน แล้วโดยที่มีเพื่อนๆ คอยช่วย แล้วก็จะจำแล้วก็ทบทวนตัวเองอยู่เสมอๆครับ คือต้องทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นนะครับ ครับ แล้วก็ทำออกมา ให้ดีที่สุด เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ เขารักเพื่อนๆมาก เพราะเพื่อนๆก็รักเขาแล้วเขาก็อบอุ่นครับ แล้วก็ อยาก จะบอกอะไรกับผู้ใหญ่ใจดี บอก ก็รู้สึกอบอุ่นที่ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่าน ทั้งท่านดนัย แล้วก็ พี่ๆก็เป็นพี่หรือป้าครับ เป็นพี่เนาะ
ป้าก็ได้
ป้า <laughs> ป้า เป็นพี่ เป็นพี่ ก็เป็นพี่ แล้วเพื่อนพี่ๆป้าๆ มาคุยกับเขา เขาก็รู้สึกดีใช่ไหมรู้สึกดีอบอุ่นอบอุ่นมากเลย แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสเขา
ก็ขอบคุณ
คุณติ๊กครับ
ครูนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆของใบที่ให้โอกาสเพื่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยด้วยการที่พูดไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ยินอาจจะทำให้อะไรช้าไป แต่เพื่อนๆก็ให้โอกาสนี่คือความรักของศูนย์เยาวชนบ้านราชบุรีค่ะ ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆทุกคนด้วยค่ะ มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมศูนย์ราชบุรีกับเรานะคะ